สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมารับน้องมาที่โรงเรียนนะคะวันนี้น้องมาก็
มาเรียนเป็นวันแรก
มา โรงเรียนวันแรกเนาะแล้วก็
กินแค่ครึ่งวันค่ะ
เราก็จะมาโรงเรียนจะมารับน้องมานะคะแล้วก็เดินเข้าไปกันเลย หลับแล้ว น้องหลับแล้วค่ะน้อง ตอนนี้น้องมากำลังดูการ์ตูนอยู่นะคะ แล้วประมาณ2 โมงก็จะมารับน้องมาแล้วค่ะ
ทำไมแม่มาหน้าร้อน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า แล้วเราสัก2 โมงเราค่อยมารับน้องมาร์คค่ะ
เราคิดว่าเราก็แต่คุณครูบอกว่าให้มารับตอนเที่ยงเราก็เลยมา แต่ว่ามาถึงแล้วครูก็บอกว่า
ให้มารับตอน
ให้ ประมาณบ่าย 2ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อน แล้วก็ให้น้องมาร์คอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ งั้นเราจะกลับมารับตอนบ่าย 2กันนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้คุณแม่มารับน้องนะคะ ตอนนี้2 โมงกว่าแล้ว คุณครูบอกให้มารับน้องตอน2 โมงกว่า ดูสิว่าวันแรก ที่น้องไปโรงเรียนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง พี่มาร์ค กิกิ จ้าเอ๋ น้องมาร์คจะมาโรงเรียนอีกไหม ไม่เอาหรอ น้องมาร์คเก่งนะ กิกกี้เก่งไหมครับ ไม่เก่งอ่ะ กินขนมไหมครับ เอาซาลาเปาไหม เอาไหมครับ เอาไหนหันหน้ามาหาแม่หน่อยสิ
เปา
ซาลาเปาปลอบใจครับ
ใส่แบบ แม่
กินซาลาเปาปลอบใจก่อน พรุ่งนี้มาโรงเรียนใหม่นะ <laughs>
มาแล้วอย่าร้องไห้นะ
จะร้องไห้อีกไหม ไม่เอานะ ไม่ร้องแล้วใช่ไหมครับ ที่โรงเรียนมีของเล่นเยอะไหม ไม่เอาอีกแล้ว
เอาเลยมา
ของเล่นเยอะๆนะ
ไปมาโรงเรียนมีเพื่อนเล่นกัน
มีเพื่อนเยอะๆ
มีของเล่นด้วย
ที่ชอบเพื่อนๆไหมครับ เมื่อกี้
แม่ไม่มีที่เล่น
ชอบเพื่อนเยอะๆไหมครับ ชอบไหม ชอบ มาโรงเรียนอีกเนาะ <laughs>
ปีละ
เหรอ กินข้าวกับอะไร มีชมพู่ด้วยใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ กี้ชอบใช่ไหม กินเยอะๆไหมครับ กินเยอะ อร่อยเนาะ เดี๋ยวมาโรงเรียนกินชมพู่ใหม่นะ นะครับ
เรามาแล้วนะ
นะไปแล้วนะ
มาร้อน
มันร้อนเหรออ๋อมันร้อนต้องระวังนะครับ วิ่งกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย